เขาถามเยอะคุณเมื่อไหร่จะกลับมาคุณ จะได้เจอคุณอีกไหมอะไรเงี้ยบางคนร้องห่มร้องไห้
เออ
แล้วก็บอกว่า เสียใจที่ดานโญ่จากเราไป
ใช่
คิดว่ามันเป็นเวลาที่เร็วเกินไป
มันเร็วไปไม่ควร เขาทำรูปคุณมาแล้วก็
ยัง เมื่อวันก่อนยังเจอกันอยู่เลย
ยังนัดกันอยู่เลย
กูยังไม่ตายไอ้เหี้ยพูดมันกูตายอ่ะ
เนี่ย
อะไรวะ
เมืองทองปกติใช้เด็กเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ถูกป่ะอยากได้ไหม
ดานโยก็ใช้เด็กเยอะเหมือนกันใช้เด็กเปลืองอย่าว่าใช้เด็กเยอะ
เด็กนักฟุตบอลนะ
เด็กผู้หญิงข้างนอก อุ้ย อุ้ย ถือกล้องเข้าไปเลยฮะ อยู่ห้องนี้เลย
เดียวอยู่คนเดียวอ่ะ
ห้องไม่ล็อกด้วยนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เราก็ยังไม่มีคนอยู่เอ้ามาไงวะเนี่ย
เอ้ามึงเป็นอะไรของมึงวะ แม่งเข้าห้องกูแม่งมา
กูคิดใจไอ้ดำห้องมึงที่แม่งน่ากลัวว่ะเดินเข้ามาไม่มีสิทธิ์ปิดประตูปึ้งแล้วพอเข้ามานะเข้ามา
ขึ้นอะไรวะ
แล้วก็นึกว่าเฮ้ยผีหลอก ไม่ล็อกห้องผมไม่มีคนอยู่เดินเข้ามากูเดินเข้ามาคนแรกมีเสียง ปิดประตูปึ้ง
ปัง เฮ้ย
เฮ้ย
ผีหลอกปะวะ
แล้วกูเดินตัดตรงเนี้ยไปดูระเบียงข้างนอกเฮ้ยไม่มีอะไรสักพักหนึ่ง
เฮ้ย
มีคนเดินมาเว้ย
เฮ้ย
เว้ย มีคนเดินมาเว้ย เฮีย
ซึ่งยังไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ผีหรือคนเราไม่รู้เลย
เป็นคนหรืออะไรแล้วก็บอกว่าเอ้าเห็นดานโยบอกว่าไม่มีคนอยู่
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ขอโทษด้วยพี่ไม่รู้ว่ามีคนอยู่อ๋อไม่เป็นไรค่ะเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
ตอบไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคุณผู้ชม
แม่กูกำลังจะตอบเลย
นี่ตอน นี้อายุเท่าไหร่สอง
กูไม่พูดถ้ากูพูดก็ต้องมาเถียงอีกไง อายุกูเองอ่ะแม่งเถียงกับกูตลอดเลยเฮีย กูเงียบดีกว่า
เท่าไหร่
มึงอ่ะมึงกูไม่พูด
35
กูไม่พูด
ไอ้สัตว์ยิ่
กูแม่ปู
งเน้นยิ่งพูดไม่ชัดโกมมาพูด เฮ้ยแต่ดูยังไม่แก่เลยนะ
ปวดหัวแล้ว ลันโยเหรอ
จริงๆ เอาคุณผู้ชมดู ลองซูมหน้าเลยไอ้จันโยอยู่นิ่งลองให้เขาซูมหน้า ซูมไปสุดเลยเอาให้สุด
แอคหน่อยแอคหล่อแอคหล่อตาอ๋อตาเป็นเหี้ย
เข้าอีกเข้าอีก
มึงอย่าเข้ามาแบบนี้เลย
ไม่ใช่มึงอยู่นิ่งๆ
อยู่เฉยอยู่เฉย
อยู่นิ่งๆคุณ ผู้ชมครับ
มึงเข้าไป
วันนี้
เอ้ย สองแชร์นะถ้าไม่แชร์ไม่ได้นะฮะพูดดีถ้าไม่แชร์ไม่ได้
มีได้
ทำให้เสไม่ได้
ไม่ถ้าไม่แชร์ไม่ใช่
ทำให้เส ไม่ใช่
ไม่ใช่ พูดกับกล้องหน่อย
ไม่ต้องพูดกล้องพูดกล้องนี้ไอ้เว้ย
ทำให้เส อะไรนะพูดใหม่นี่
นี่
ถ้าไม่แชร์ไม่ใช่
ทำให้เสไม่ใช่
FinalGoal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android